พี่พี่ครับ
หมูเด้ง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  หมูเด้งดิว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 
ชอบจริงอะรู้แล้ว เชื่อแล้ว
คุณ
คุ้นคุ้นไหม
แล้วกันคุณนิดหน่อย
ประมาณประมาณ
ยิ่งดูยิ่งชอบเธอชอบเลย ยิ่ง
แสดงปะที่จำไม่ได้นี่คือแสดงปะ
ไม่แสดงไม่แสดง จะปานไว้ หัวใจของฉัน มันสะดุดล้มทุกที โอ้ยิ่งดูยิ่งรักเธอรักเลย ใจร้อนขนาดนี้น่ารักดี ยอม ยอมเลยยอมให้คุณดูผมเลย
พี่เบลแบบ
ลืมขอโทษได้ไหมลืมแบบสองสามคำ
ร้องยาวกว่าร้องเพลงขอโทษละกันอีกนะ ถ้าให้พูดถึงรสชาติมันมีความแบบเปรี้ยวอมหวาน มีความน่าหยิก วันนี้จริง ๆ อยู่แค่เอื้อมมือเลยแต่จะไปหยิกคงไม่ได้เพราะว่าแฟนคลับเพียบเลย
อ่าฮะ อ่า
<laughs> ต้อนรับพีพีกฤษฏ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ Oopsie Daisy ครับ
Oopsie Daisy ค่ะ ต้องพูดแบบนี้แล้วเนาะ
Oh my bad อ่ะอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
yeah ตาก็รู้ว่า I'm your type อย่างที่คิด Oh my bad I drove you crazy Oh my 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 bad ตกหลุมรักฉันแล้วล่ะสิ เป็นไปตามอย่างที่คิด Oh my bad I drove you crazy ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเธอกลายทำเป็นว่ารักไม่เก่ง ให้เธอรักอีก รักอีก Tell me that you want me want me baby มันก็จะมีความแบบไล่ๆ ไหม น่ารัก น่ารัก แซ่บน่ารัก Cutie sexy baby น่ารัก
แล้วก็คือเพลงเนี่ยปล่อยมาประมาณไม่ถึง1วัน
ไม่ถึง1วัน
ตอนนี้คือมีคนเล่น
Oopsie daisy ทำเธอรักเขาแล้วสิ Oopsie day ไม่ทันตั้งตัว No you wanna touch you wanna sugar rush ก็ช่วยไม่ได้ถ้าเธอ just can't get enough Oopsie daisy
อุ้ย สีเดซี่ โอสีเดซี่ทันตั้งตัว Wanna rush Just can't get enough.